มาปรุงแกงเห็ดพี่น้องจ้า สาวเดือนออกไปเบิ่งแพนด้าเพิ่นมาบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเอ้า บัดนี้สาวเดือนสิปรุงแกงเห็ดแหละพี่น้อง เอาเฮาสิใส่อันปลาร้าซะก่อนพี่น้องจ้า ปลาร้านัวๆเทลงไปเลยพี่น้องกะประมาณเลยเฮา กะประมาณเลย น้ำปลา บ่เค็มเด้อพี่น้องเด้อใส่ปานกลางเด้อเฮา เค็มแล้วเอาคืนบ่ได้แท้ๆพี่น้อง ผงนัวเฮาพี่น้อง ใส่พอประมาณเนาะ ใส่ปานกลาง เราจะใส่ปานกลางเด้อ เอาแบบพอดีเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ แกงเห็ด สี่สหายพี่น้องเห็นบ่ ใส่น้ำใบยะนางพี่น้อง อืม แซ่บแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ พี่น้องจ๋ายั่วๆ แบบยั่วๆโอ้ย เอาแล้วบัดนี้ ใส่น้ำใบยะนางเลยคนพี่น้อง อืม แซ่บเลยเด้พี่น้องแซ่บเลยเด้ แซ่บแล้วจ้ะแซ่บแล้วจ้ะ เบ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจ้ะปิดแก๊สปั๊บ อืมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยกับข้าวเหนียวกล่องน้อย ข้าวเหนียวอัดแน่นด้วยคุณภาพอัดแน่นพี่น้องจ้า สุดยอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วแกงเห็ดจ้า